สวัสดีครับวิดีโอนี้จะพาไปเที่ยวไหว้พระในจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองกันนะครับ วิดีโอนี้จะพาไปทั้งหมด 4 วัดนะครับ และก็เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางกลับมาที่เดิมได้นะครับ โดยเราจะเริ่มที่อำเภอเมืองแล้วก็วนกลับมาที่อำเภอเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีวัดไหนบ้างไปชมกันครับ สำหรับวัดแรกที่จะพาไปกันก็คือวัดชีปะขาวนะครับ อยู่ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ สำหรับการเดินทางนะครับ จากตัวเมืองสิงห์บุรีนะครับ ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 309 นะครับ หรือว่าถนนสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ ขับล่องใต้มาเรื่อยๆเลาะแม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ จนถึง3แยกกระทุ่มโพงนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายออกไปอีกนะครับ หลังจาก3แยกกระทุ่มโพงขับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอวัดชีปะขาวครับ โดยวัดชีปะขาวเนี่ยจะอยู่ใกล้กับเขตติดต่อระหว่างจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองครับ เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ จุดสังเกตที่สำคัญของวัดเลยก็คือวัดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพของหลวงพ่อสวงอภโยอยู่ที่หน้าวัดเลยนะครับ เมื่อเห็นรูปของหลวงพ่อสวงแล้วนะครับ ก็เลี้ยวเข้าวัดได้เลยนะครับ เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ให้ตรงไปที่มณฑปได้เลยนะครับ บริเวณหน้ามณฑปนะครับ จะมีลานจอดรถให้จอดอยู่นะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดที่ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับ เพราะว่าคนต่างจังหวัดจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ภายในวัดก็จะเงียบสงบนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ค่อยมีร้านขายของนะครับ เมื่อจอดรถแล้วก็ลงรถไปที่มณฑปได้เลยนะครับ สามารถเดินเข้าไปได้เลยครับ แต่ก็ให้ปิดประตูเพื่อป้องกันสัตว์ต่างๆ เข้าไปในมณฑปด้วยนะครับ ในมณฑปนะครับ ก็จะพบกับรูปหล่อของหลวงพ่อสวงอภโยนะครับ ด้านหลังของรูปหล่อของหลวงพ่อสวงอภโยนะครับ ก็จะเป็นโกศไม้ขนาดใหญ่นะครับ ที่บรรจุสรีระของท่านอยู่นะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อสวงอภโยนะครับ ตามที่ค้นหาได้นะครับ ท่านเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ และได้ไปอุปสมบทที่จังหวัดอ่างทองครับ หลังจากนั้นได้ศึกษากับพระอาจารย์หลายรูปนะครับ แล้วก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดชีปะขาวแห่งนี้ครับ สำหรับวัตถุมงคลของท่านนะครับ เท่าที่ผมรู้ก็จะมีล็อกเก็ตรูปของท่านนะครับ แล้วก็มีแหวนหูมุ้งครับ วัดที่2ที่เราจะไปกันก็คือวัดชัยโยนะครับ การเดินทางจากวัดชีปะขาวไปวัดชัยโยนั้นไม่ยากเลยนะครับ ออกจากวัดชีปะขาวนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกนิดเดียวก็จะเข้าเขตจังหวัดอ่างทอง เลยไปอีกนิดเดียวก็จะถึงวัดชัยโยแล้วนะครับ เมื่อมาถึงที่วัดชัยโยแล้วนะครับ ให้เรานำรถไปจอดที่บริเวณด้านทิศเหนือของพระวิหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเดินเข้ามาที่พระวิหารเพื่อสักการะหลวงพ่อโตหรือว่าพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสักการะด้วยการจุดธูปเทียนนะครับ การจุดธูปเทียนนะครับ ไม่อนุญาตให้จุดภายในพระวิหารนะครับ ต้องจุดที่บริเวณด้านนอกนะครับ ส่วนการปิดทองนะครับ สามารถนำทองมาปิดที่องค์หลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์จำลองด้านในได้ครับ สำหรับประวัติขององค์หลวงพ่อพุทธพิมพ์นะครับ หลวงพ่อพุทธพิมพ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่รัชกาลที่ 5 โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อทดแทนพระพุทธรูปองค์เดิมที่สมเด็จโตได้สร้างไว้และพังทลายลงครับ เมื่อสักการะหลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์แล้วนะครับ อย่าลืมไปสักการะรูปหล่อของสมเด็จโตนะครับ รูปหล่อของสมเด็จโตจะอยู่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์ครับ จะมียอดฉัตรอยู่ด้วยนะครับ รูปหล่อสมเด็จโตนี้นะครับ ชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะว่าเคยถูกโจรกรรม แต่ก็ได้กลับคืนมาสู่ที่วัดครับ และก็อย่าลืมแวะดูลายรดน้ำที่บริเวณประตูวิหารนะครับ เป็นรูปทวารบาลที่สวยงามนะครับ เมื่อสักการะหลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เดินมาที่บริเวณด้านหน้าขององค์หลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์นะครับ จะเป็นพระอุโบสถครับ เราสามารถเข้าไปสักการะพระประธานประจำพระอุโบสถได้นะครับ และก็บริเวณผนังของพระอุโบสถนะครับ จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากครับ สามารถไปชมกันได้ครับ สำหรับลายจิตรกรรมฝาผนังนะครับ บริเวณครึ่งล่างนะครับ จะเป็นรูปของบ้านเมืองต่างๆ ธรรมชาตินะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นลายเหมือนกับเป็นสวงสวรรค์และเป็นเทวดาจำนวนมากครับ ถ้าเราสักการะและก็ชมลายจิตรกรรมฝาผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเดินไปที่บริเวณริมน้ำของวัดนะครับ จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาและให้เดินล่องใต้ไปนิดนึงนะครับ ก็จะเจอวิหารสมเด็จโตองค์ใหญ่ครับ วิหารสมเด็จโตองค์ใหญ่จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ภายในจะมีสมเด็จโตองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่นะครับ สำหรับการจุดธูปเทียนจะต้องจุดภายนอกพระวิหารเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับการสักการะที่บริเวณพระวิหารของพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ ภายในวิหารแห่งนี้นะครับ ผู้คนมักจะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ แล้วก็มาขอน้ำมนต์นะครับ เมื่อสักการะสมเด็จโตองค์ใหญ่แล้วนะครับ เราสามารถออกมาที่บริเวณด้านหน้าของพระวิหารสมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับ มาชมวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะทำบุญต่อด้วยการให้อาหารปลาก็มีปลาหน้าวัดให้ให้อาหารกันได้นะครับ ต่อไปวัดที่ 3 เราจะไปที่วัดพิกุลทองหรือว่าวัดหลวงพ่อแพรกันนะครับ ออกจากวัดชัยโยนะครับ ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 309 เส้นทางเดียวกับที่เราขับมาจากจังหวัดสิงห์บุรีมายังวัดชีปะขาวและวัดชัยโยนั่นแหละครับ เมื่อขับย้อนกลับมาทางเดิมจนถึง3แยกกระทุ่มโพรงแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วขับไปอีกนิดนึงข้ามสะพานลำชวดแล้วให้เลี้ยวขวาเลาะลำชวดมานะครับ เลาะลำชวดมาแล้วนะครับ เจอสี่แยกให้เลี้ยวซ้ายก็จะเจอเส้นทางสู่วัดพิกุลทองครับ จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับ ถนนเส้นนี้มีความสวยงามมากนะครับ ถ้าท่านใดจะจอดรถถ่ายรูปก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เมื่อมาถึงเขตวัดนะครับ จะเจอกับสระน้ำก่อนนะครับ ให้เลี้ยวขวาไปที่ลานจอดรถได้เลยครับ เมื่อจอดรถแล้วนะครับ ให้เดินริมขอบสระน้ำเข้ามาถึงหลวงพ่อองค์ใหญ่เลยนะครับ พระที่เราจะไปไหว้กันก็คือพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีหรือว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ บริเวณนี้นะครับสามารถจุดธูปเทียนได้และก็สามารถปิดทององค์จำลองได้ครับ ที่ด้านหน้าของหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ จะมีสระน้ำสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ เมื่อสักการะหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วนะครับ ให้ขับรถข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะครับ เพื่อที่เราจะไปไหว้หลวงพ่อแพรกันนะครับ สามารถเข้าไปกราบสรีระของหลวงพ่อแพรได้ในบริเวณอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ และบริเวณด้านหน้าของโกศนะครับ ก็จะมีรูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อแพรอยู่ด้วยนะครับ สำหรับหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นพระนักพัฒนาที่ชาวสิงห์บุรีให้ความเคารพนับถือมากๆนะครับ เพราะว่าท่านได้ช่วยเหลือโดยเฉพาะในการสร้างโรงพยาบาลจังหวัดสิงห์บุรีครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนั้นมีจำนวนมากเลยนะครับ ที่มีชื่อเสียงน่าจะเป็นพระสมเด็จนะครับ สำหรับวัดต่อไปที่เราจะไปกันก็คือวัดพระนอนจักรีนะครับ ออกจากวัดพิกุลทองนะครับ ให้ขับตรงตามถนนที่ผ่ากลางวัดไปทางทิศเหนือนะครับ หลังจากนั้นถนนจะพาเราไปสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3032 นะครับ เลี้ยวขวาผ่านโค้งสระบาปไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอกับทางเข้าวัดพระนอนจักรีครับ เมื่อมาถึงวัดพระนอนจักรีแล้วนะครับ ให้หยอดตู้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ การสักการะนะครับจะต้องจุดธูปเทียนภายนอกพระวิหารนะครับ แล้วก็ปิดทองที่องค์จำลองที่อยู่บริเวณหน้าวิหารนะครับ ไม่อนุญาตให้นำธูปเทียนเข้าไปจุดภายใน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ปิดทองที่องค์พระนอนจักรีนะครับ เมื่อสักการะและปิดทองแล้วนะครับ ก็ให้เดินเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะพบกับทางเข้าพระวิหารครับ เมื่อเดินเข้ามาในพระวิหารแล้วนะครับ ก็จะเจอกับพระนอนนะครับ ให้เดินตรงไปด้านหน้านะครับ เพื่อไปกราบพระนอนบริเวณพระพักตร์นะครับ สำหรับองค์พระนอนจักรสีห์นะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนะครับ คาดว่าสร้างมาก่อนหน้าที่กรุงศรีอยุธยาจะเป็นราชธานีครับ สำหรับองค์พระนอนจักรสีห์นะครับ เป็นองค์พระนอนที่มีความยาวเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับ ความยาวตลอดองค์พระประมาณ 47 เมตรนะครับ เป็นรองจากพระนอนวัดบางพลีใหญ่กลาง และก็พระนอนวัดขุนอินทประมูลครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาถึงบริเวณพระพักตร์ขององค์พระแล้วนะครับ สามารถนั่งกราบองค์พระได้ตรงบริเวณหน้าพระพักตร์เลยนะครับ หลังจากกราบองค์พระแล้วนะครับ เราสามารถเดินได้รอบองค์พระนอนเลยนะครับ ทางวัดจะมีวัตถุโบราณและก็พระโบราณต่างๆ ให้เราได้เยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยภาพยาวๆให้ชมความงดงามขององค์พระนอนจักรสีห์กันได้เลยนะครับ หลังจากไหว้พระกันแล้วนะครับ ให้เดินมาที่บริเวณด้านนอกนะครับ จะเจอกับตลาดต้องชมวัดพระนอนจักรสีห์นะครับ ตลาดแห่งนี้จะขายของพื้นบ้านและขนมต่างๆนะครับ ร้านอร่อยที่ผมแนะนำนะครับ คือร้านข้าวโพดคั่วใจแอนครับ และในวันนี้ก็จบทริปทำบุญไหว้พระ 4 วัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครจะตามรอยนะครับ ตามได้ง่ายๆเลยนะครับ ไปทั้งหมด 4 วัด วัดชีปะขาว วัดไชโย วัดพิกุลทอง และวัดพระนอนครับ เส้นทางจะเป็นวงกลมนะครับ สามารถกลับมาที่เดิมได้ง่ายด้วยครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ